ปิ้งเป็ดเนาะเพิ่นกำลังปิ้งอยู่ ไฟลุกวาบวาบ นี่คือสิแม่น
สวัสดีครับพบกับกิโบ้ อินดี้เช่นเคยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฮ่าฮ่าฮ่า
สบายดีพบกับกิโบ้อินดี้คือเก่าเนาะมื้อนี้กิโบ้อินดี้ก็ได้มาเที่ยวบ้านเมืองไทยเนาะมื้อนี้ก็ มา กับเพื่อนฝูงอ่ะ ก็ได้มาฉลองกัน หลังจากมาจากกรุงเทพเนาะ ยังเลือดแปลงวะ นี่จังได
เลือดแปลงปิ้งเป็ดเลือดแปลง
มาเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินเนี่ยจัง แต่มีเครื่องประกอบของมันเนี่ยเขาก็จะได้ตำตะไคร้ก่อน เออ
ธรรมดาผูกผ้า
ส่วนประกอบของมันก็จะมีอย่างแนว
แต่ว่าทำให้ผู้ว่า
นี่นี่แหละว่า
ขวเนาะ
ตอนนี้เขาก็เริ่มมาเฮ็ดเมนู เริ่มเริ่มขัวก่อนเนาะแรกๆ
ขวเห็ดเลือดแป้ง
เออเฮ็ดเลือดแปลง ก็เอาชิ้นส่วนของเป็ดนั่นแหละมาเฮ็ดเลือดแปลง มีหอมแน่เนาะกับสิมี สะระแหน่ ลาวแน่จังหน่อย แล้วก็มีพริกมี มะขามแน่เนาะมีส่วนประกอบของมันก็ รสน้ำปลานั่นแหละ แต่ว่ามีไม้นะ อันนี้เขาก็จะมาเฮ็ดเมนูปิ้งเป็ดเนาะ เขาก็ต้องมักตะไคร้ก่อนแล้วสิเอารสดีลงทีหลังเนาะตอนนี้ก็สิมี ทีมงานเพิ่นได้ตำอยู่ ส่วนประกอบของมัน เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง
พอครัวเนาะแต่ละคน
พ่อครัวแต่ละคน สูตรหยังเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าที่ว่ามันสุกแล้วเนาะเดี๋ยวเอา นี่ก็เป็นสีสันของเลือดแปลงเนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วก็เฮาก็สิได้ไปรับประทานกันกัน สีสันมันก็จะออกมานี่เพิ่นก็ปรุงเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิ ไปลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บจังไดเนาะ ที่เหลือก็เหลือแต่ปิ้งเป็ดนั่นแหละวัดมัน ปิ้งฮอดใส่แล้วเฮาไปเบิ่งหน้าสีสันกันเลยเนาะนี่ก็เป็น ปิ้งเป็ดเนาะเพิ่นกำลังปิ้งอยู่ ไฟลุกวาบวาบ นี่คือสิแม่น เพิ่นมักเรียบร้อยแล้วเพิ่นยังมาปิ้งเนาะเฮาก็ สิให้เบิ่งการย่างของเป็ดเนาะมีปีกมันแหน่มีโครงมันจักหน่อย แต่ว่ารับประทานแล้วมันก็สิอร่อยเนาะพี่น้อง เออ ไป เบิ่งตอนกินกันเลยเนาะเฮาช่วยเขาไปกินกับ ที่ว่าเลือดแปลงเนาะกับย่างเป็ด ช่วยเขาไปกินน้ำเพราะว่าเฮาก็ ที่กินแต่เลือดแปลงเฮาก็ย่านเมาเนาะเฮาก็กิน เบียร์กินหยังไปเฮาก็ต้องมีข้าวมีหยัง เฮาก็ ไปเบิ่งตอนที่ว่ากินเป็ดกันเลยเนาะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งคนเสื้อขาวเนี่ยเบิ่งท้องนั่น
บ่มีท้องแล้ว
เบิ่งท้องเบิ่งท้อง
คนช่วยข้าวก็อ้วนเติบอยู่เด้อ กินดีอยู่ดีอ้วนคักอ้วนหยัง พุงแทบสิออกแล้ว ผู้สาวคนไหนสนใจก็ ติดต่อมาเลยพี่น้อง มึงคนช่วยเขาหน้าตาก็รอดีอยู่เด้อ นี่ก็จะเป็นทีมงานเฮาเนาะที่ว่ากินนำกันน่ะ มันก็หลายคนมันก็จะมีเสียงเพลงดังหน่อยเนาะพี่น้อง มันก็ มีหลายคน ถือว่า แซ่บอย่างคักเลยเนาะ เป็นเลือดแปลงย่างเขาก็ยังย่างบ่สุกเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ จบไปตอนนี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี